พามาดูห้องแบบ 31 ตารางเมตรนะครับ ที่โครงการ The Nest Sukhumvit 71 นะฮะ แล้วถือว่าจัดออกมาได้ดีนะ เข้ามาถึงเจอครัวนะฮะ ครัวก็ให้บิวมาครบเลยนะ สวยด้วย มีกระจก top หินควอตซ์ครัวใหญ่นะที่นี่ นะครับ มีสองฝั่งเลย แล้วก็บิวมาให้จบหมดเลยนะฮะ พื้นครัวก็เป็นกระเบื้องนะฮะ แล้วก็ไปได้ครัวปิดด้วยนะ ก็คือ ทำอาหารจริงจังก็ปิดไปก่อน 31 ตารางเมตรนะครับ 2 ล้านปลายๆนะ ถือว่า ได้ของที่คุ้มค่านะฮะ สุขุมวิท 71 ก็พระโขนงนะฮะ โซน living นะ ก็ได้ทานข้าว 2 ที่นั่งนะครับ ได้ โซฟานะ ที่นี่เขาเป็น fully furnished นะครับ ก็คือพวกเฟอร์ลอยเนี่ยคือเขาให้หมดเลยนะ ทีวี เครื่องซักผ้าตู้เย็นอะไรให้ด้วยนะ ส่วนนี้เป็น ตรงโซนทีวีนะ ระยะดูทีวีกว้างระดับหนึ่งนะ ถือว่า 31 แบ่งกั้นห้องครึ่งหนึ่ง ได้ครัวปิดนะ ผมว่ามันได้หลายๆอย่างที่ค่อนข้างจะครบครันนะฮะ ฝ้าเพดานสูง 2.5 เมตรนะฮะ ตัวกระจกที่โครงการให้มานะ ผมว่า not bad นะ ไซส์ของกระจกโอเคเลยนะใน living นะฮะ ส่วนที่ระเบียงนะ ระเบียงก็ใหญ่นะ ระเบียงใหญ่ นะครับ เดินเข้ามาที่ห้องนอนนะ มีประตูกั้นนะ ประตูกั้น แล้วห้องนอนนี่เขาให้บิว เป็นกึ่ง walk-in closet นะ ที่เห็นนี่คือให้หมดเลย แต่เพียงแค่ว่าพวกกระจกลอนอะไรเนี่ย อันนี้เขามาแต่งเพิ่ม แต่ก็คือเขาทำ closet ให้มัน เป็นตัว U โอบมาเลยนะครับ ที่เก็บของก็ คิดมาให้แล้วนะ มีลิ้นชักที่แขวนกางเกง นะครับ มีตู้แขวนของต่างๆนะ โซนนอนนะครับ โซนนอน กว้างนะ ระยะปลายเตียงก็เนี่ย ดูดิผมเดินสบายเลย นะครับ เตียงก็เตียง 5 ฟุตนะ เตียงก็ให้นะฮะ โต๊ะเครื่องแป้งก็ให้นะฮะ แล้วก็ ด้านข้างนะ พื้นที่เหลือๆเลยนะ ผมว่าเขาจัดสรรพื้นที่ได้ดีนะ คิดดูได้ครัวปิดได้ห้องนอนก็ขนาดกว้างขวาง นะครับ โต๊ะข้างฝั่งหนึ่งก็เป็น โต๊ะเครื่องแป้งนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยเห็นไหมมันก็ยังเว้าเก็บของด้านข้างของโต๊ะเครื่องแป้ง คือเขาออกแบบมาให้มัน โต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ก็เก็บของเพิ่มตรงนี้ได้ คือมันมีความสัมพันธ์กันอยู่นะครับ กระจกนะฮะ กระจกก็ เป็น low rise นะ แต่ผมว่ากระจกเขาค่อนข้าง proudly present นะ กระจกบานใหญ่นะ ดูดิ อาจจะซอยช่องหน่อยเพื่อมันเป็นบานเปิด แต่ผมว่าบานใหญ่แสงเข้าดี นะ โอเค ถัดมาห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำก็ขนาดกำลังดีนะ มีสุขภัณฑ์ให้ครบนะฮะ วัฟเฟเล่นะ มี กระจกกั้นอาบน้ำนะฮะ มีโซน shower โซน shower ก็ขนาดโอเค ถือว่า 31 ตารางเมตรเนี่ยเขาจัดสัดส่วนมาได้แบบเนี้ย ผมว่า โอเคเลยนะ ถือว่าใช้งานได้จริงระดับหนึ่งเลย อยู่กัน2คนสบายๆนะฮะ แล้วก็ส่วนกลางที่นี่ก็น่าใช้นะ เยอะแล้วก็น่าใช้ ยังไงเดี๋ยวลองดูกัน